การฉันในวัดป่าบ้านหนองผือ ย้อนมาปรารภในการเตรียมจะฉันหรือฉันอยู่ก็ดีธรรมดานอกพรรษาแล้วต้องมีการแจกอาหารในศาลาโรงฉันจิปาถะขุกคุยพระองค์ใดเป็นห่วงบาตรของตนเองในยามเตรียมจัดแจงกันไม่กลับเลียวหูตาไวช่วยแจกเกรงแต่หมู่เพื่อนจะไม่ให้นั่งเฝ้าบาตรองค์นั้นแหละต้องถูกเทศอย่างหนักในขณะนั้นด้วยถ้าองค์ไหนยอมเสียสละในใจว่าถ้าหมู่เพื่อนไม่พอใจเอาใส่ให้เราเราก็ไม่ต้องฉันเราจะพอใจช่วยแจกช่วยทำกิจอันเกี่ยวกับพระอาจารย์และหมู่เพื่อนให้เรียบร้อยเสร็จแล้วจึงจะมานั่งเฝ้าบาตรตน ผู้ใดปฏิบัติอย่างนั้นเป็นมงคลในสำนักแม้ถึงกล่าวพลาดถูกเทศในเรื่องอื่นๆก็ไม่ถูกแรงนักเพราะอำนาจความกว้างขวางในสำนักเป็นเครื่องดึงดูดทำให้เรื่องอื่นผ่อนคลายไปในตัวและก็เป็นที่สะดวกของครูบาอาจารย์และหมู่เพื่อนด้วยแม้ปัจจัยสี่จีวรเสนาสนะเภสัชเจ้าตัวก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของครูบาอาจารย์และหมู่เพื่อนจะสงเคราะห์ตนโดยตนไม่ต้องพิถีพิถันภิกษุสามเณรใดปฏิบัติแบบนี้ในสำนักเป็นธรรมวินัยอันลึกซึ้งด้วยเป็นที่เกรงขามของหมู่เพื่อนในตอนนี้อีก จะกล่าวถึงในเวลากำลังแจกอาหารอีกสภาพศาลาฉันในวัดป่าบ้านหนองผือสมัยนั้นเป็นศาลามุงหญ้าคาและปูฟากกว้างประมาณ4 เมตรยาวประมาณ5 เมตรใช้กระโถนกระบอกไม้ไผ่บ้างเวลากำลังแจกอาหารต้องนอนกระโถนไว้เรียบๆก่อนแจกอาหารแล้วจึงตั้งกระโถนขึ้นได้เพราะฟากขลุกขลักเดินไปมากระโถนจะล้มในขณะกำลังฉันเงียบสงัดมากไม่มีองค์ใดจะเคี้ยวฉันอันใดให้มีเสียงก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บเลยเช่นถั่วมะเขือแดงที่ได้ฉันเป็นบางยุคบางสมัยเมื่อเฉือนเป็นชิ้นๆแล้วก็ตามเมื่อมือหยิบส่งเข้าประตูปากแล้วก็ต้องสำนึกว่าเมื่อเราเคี้ยวพรวดลงทีเดียวจะมีเสียงกรอบหรือไม่ถ้าเห็นว่าจะไม่มีเสียงกรอบแล้วเราจึงเคี้ยวพรวดลงทีเดียวถ้าเห็นว่าจะมีเสียงกรอบก็ค่อยเนียนลงให้บุบก่อนจึงเคี้ยวต่อไปข้อนี้พระอาจารย์มหาบัวบอกข้าพเจ้าจึงได้รู้วิธีปฏิบัติพระวินัยก็บอกไว้ไม่ให้ฉันดังจับจับหรือฟุดฟุดแต่ดังกรอบมันก็ผิดเหมือนกันเพราะมันคงเหมือนหมาเคี้ยวกระดูกและเสือกัดกระดูก ปรารภเรื่องนี้ซ้ำๆซักๆอีกก่อนเพราะยังไม่ละเอียดดีตอนฉันอาหารเสร็จพระอาจารย์ใหญ่ไปส้วมถ่ายส้วมนั้นเป็นส้วมแบบโบราณขุดหลุมลึกประมาณ3 เมตรถวายเฉพาะองค์ท่านกว้างเมตร75 เซนส้วมแบบโบราณมีรางปัสสาวะครั้นองค์ท่านเข้าไปถ่ายถอดรองเท้าเลียงคู่ไว้เรียบๆไม่ผินหน้าผินหลังเปิดประตูแบบมีสติไม่ตึงตังปัสสาวะลงในรางปัสสาวะแล้วเทน้ำลงรางถ่ายเสร็จแล้วชำระด้วยใบตองกล้วยแห้งที่พันไว้เป็นกลมๆยาวคืบกว่าที่ลูกศิษย์จัดทำไว้เพราะองค์ท่านเป็นโรคริดสีดวงทวาร ในยุคนั้นไม่มีกระดาษชำระกระดาษที่มีหนังสือชาติใดๆก็ตามองค์ท่านไม่เหยียบไม่เอาลงในกระโถนไม่เอาเช็ดทวารหนักทวารเบาองค์ท่านเคยอธิบายบ่อยๆว่าหนังสือชาติใดก็ตามสามารถจารึกคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทั้งนั้นจึงควรเคารพยำเกรงเมื่อถ่ายเสร็จแล้วองค์ท่านปัดกวาดเรียบค่อยเปิดประตูเบาๆออกมาโดยสุภาพไม่ตึงตังน่าเลื่อมใสถึงใจมากเมื่อพิจารณาไปก็คล้ายกับว่าชมทรัพย์เศรษฐีแต่ชมทรัพย์เศรษฐียังมีดีกว่าชมทรัพย์โจรที่เขาปล้นมาได้ถ่ายเสร็จเรียบร้อยทุกประการก็กลับพักกุฏิขององค์ท่านทำกิจธุระด้านภาวนาเฉพาะองค์ท่าน